แต่ไม่ไหม้ก็มีครับนี่ อู้ยจุ่มนี่ ครับผม สวัสดีครับมาพอช่องคนหากินเลาะทุ่งพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดครับผมเห็ดเห็ดขม เห็ดเบิ้งเลยครับ บรรยากาศหาเก็บเห็ดครับ พี่น้อง นี่ ได้หลายเติบแล้วครับเห็ดขมครับ นี่ครับโอ้ย หวานครับพี่น้องมาหาหอยกระไดเห็ดครับ นี่ ดอกสวยพี่น้อง ครับผม ดอกใหญ่ๆเลยครับ อื้อติดตัว น้องหมานหมานแล้วครับผม มาหาหอยได้เห็ดครับ ครับ แกงใส่ผักติ๋ว อู้ดอกสวยพี่น้อง นี่ครับผม หลายหลายพี่น้องหมานหมานแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาหอย เจอเห็ดน้องครับ โอ้พี่น้องหลายเติบครับนี่ เต็มถุงแล้วครับ กำลังขึ้นไม่ไหมนี่ หลายผมนี่ กาประมาณติดทงหน้าครับ อ่างกับบานหมดพี่น้อง ตูมนี่ครับ ครับขึ้น นี่ผมโอ้ได้หม้อแกงครับนี่ นี่ดอกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวไปให้ผู้เฒ่าแกง เห็ดขมเห็ดยูคานะครับผม นี่ครับผมหาอยู่หากินครับผมธรรมชาติสวยงามเสมอครับ บรรยากาศนะครับ นี่น้อง เกือบเต็มถุงครับผม หาไปเรื่อยครับผม นี่น้องมันจะขึ้นมานี่ครับเลาะทุ่งนาเลยครับ ไต่ใหม่ๆนี่ หากินง่ายๆครับผม ก็ได้พ่อหมอกแกงเอานี่ หลายเต๋อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับผมหาอยู่หากินครับผมง่ายๆครับหาเห็ดไปแกงน้ำ ฟุกอีเลยครับมาหาหอยเจอเห็ดอู้ยนี่พี่น้อง ก้อนนี่ครับ นี่ บานดูครับ ใหญ่เลยพี่น้อง บานเบิดเลย ครับผม นี่เนาะ ไปเบิ่งคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป สวีดาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ